สวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่เตาเผา โบราณสถาน ตรงนี้ก็มีศิลาแลงเหมือนกัน ถามว่า เตาเผาแม่น้ำน้อย ก็เป็นเตาเผาโบราณ นะครับ จะมีงาน เป็นโบราณสถานที่ อายุนับพันปีเหมือนกัน น่าจะสมัยก่อนก็เผาอิฐ เผา อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยฮะโบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อยตำบลเชิงกัดอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี รู้สึกว่าทำแล้วก็รักษาได้ดี ทำและรักษาได้ดีมากเลย ผิดกว่าบางที่สุพรรณยังสู้ไม่ได้เลยเมื่อกี้อู่ทองนี่ อันนี้โอ้ยสวยงาม ได้สวยงามมาก ครับ ตอนนี้เราก็มาที่ สถานที่เตาเผาโบราณสถาน อันนี้เขามีงานอะไรครับ
เขาจะจัดงานอะไร เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผมก็เรียกเขาไม่ค่อยถูก
<laughs> อ๋อฉลองไอ้นี่ใช่ไหม
ครับก็ ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มีพวก
อ๋อ
บันเทิง
วันนี้เจ้าหน้าที่เขาเปิดไหม
เปิดครับเปิดชมได้เลยครับ ชมได้ตลอดวันงานก็เปิด
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เพิ่นผมมารีวิวด้วยก็เลยจะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้
อ๋อครับเพราะตอนนี้เขากำลัง มอบพื้นที่ให้กับผู้จัดงาน
อ๋อออกกันไนใช่ไหม อ๋อโอ้จัดงานใหญ่เลยเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่9ถึงวันที่11ครับ3 วัน
9 10 11 โอ้งานใหญ่เลย
ครับ ครับ
อันนี้อยู่ตรงนี้ข้างในนี่ใช่ไหม
นี่ครับเปิดตู้เข้าไปได้เลยครับอันนี้ลมมันพัดตีเข้าไป
ครับครับผม <laughs>
แล้วก็อาคารใหญ่ข้างบนจะเป็นอาคารเตา อันนี้เป็นอาคารจัดแสดง
ใช่ครับได้ครับ นี่ก็เป็น ก็จะมีงานฉลองพอดีเลยเราก็ ถือโอกาสแวะมาชม แต่ถือว่าจัดได้สวยนะ เตาเผา ถือว่า ศูนย์ข้อมูลเตา แม่น้ำน้อย นะครับนี่ดูเตาเผาแม่น้ำน้อย นะ ไม่รู้ถอดรองเท้า เขาล็อกเอาไว้ โอ้โห โบราณสถานเตา เขาล็อกไว้ครับ โอ้ เข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่อนุญาตเข้ามาแล้ว เปิด การอนุรักษ์ดีมากเลย นี่ไง ก็คล้ายๆกับที่บ้านเชียง นะครับแหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อย เป็นมรดกล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ของประเทศกลุ่ม บ้านโคกหม้อตำบลเชิงกลัด นะครับ ถือว่า มาดู เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่า นะกลุ่มสมัยโบราณก็ประมาณ นะฮะเรามาดู <coughs> ประเภทของเครื่องปั้นดินเผานะครับ ลักษณะก็จะเป็นรูปทรง เนี่ยรูปทรง จะเป็นแจกันแล้วก็แจกันเล็กแจกันใหญ่ นะครับ แล้วก็ ลักษณะ คนทีนะลักษณะอย่างนี้ก็มีหูจับก็เรียกคนทีเนาะ แล้วก็ทรงข้างบนก็เรียกทรงขวด แสดงว่า เยอะอยู่พอสมควร นี่ก็วัด ครกโอ้โหครกโบราณก็ใช้ครกดินเหมือนกันดินเผา แล้วนี่ก็คือไหปลา ไหปลาปากแตรหลายที่เห็นอย่างนี้นะทางอีสานก็เหมือนกัน ไหปลา อันนี้ก็คือตู้ รูปสิงห์อ๋อมีการปั้นรูปสิงห์แล้ว อันนี้ก็ไหสี่หูเหมือนกัน อายุเป็นพันปีไหสี่หูเนาะ อันนี้คือพระปราง สันนิษฐานนี่ก็คือพระ นี่เนี่ยพระประจำ นี่ครับ เป็นพระรุ่นสมัยทวารวดีเห็นไหม ทรง เนี่ยฮะทรงโลสำเภา แต่รูปอันนี้ท่านเป็นสมัยอยุธยา นี่พระปรางพระปรางนี้น่าจะรุ่นทวารวดี อยู่ข้างวัดพระนอนจักรี รูปแม่น้ำน้อยก็จะมีปลา เดี๋ยวเรียบชมประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปดู แหล่งเตาเผาจริงๆ ก็ เดินชมทิวทัศน์สวยงามมากเพราะเอิญเขากำลังจะเตรียมงานด้วย <coughs> ก็จัด สถานที่ได้สวยงามมาก โอ้ ผู้เชิญชม เตาเผาแม่น้ำน้อย เนี่ยกำลังเตรียมเวทีเตรียมอะไรกัน นิทรรศการ เดี๋ยวเรามาดูแหล่งที่เตาเผาโบราณ อายุเป็นพันปีนะ คนโบราณ สมัยก่อนเขาก็ต้องมีการนำมาแล้วก็มาเผา โอ้ยเขามีกรงนี่ด้วยเหรออ๋อ แหวกไปได้ โอ้โห นี่ไง โอ้โห ใหญ่โต โอ้นี่คือเตาเผา ยังอิฐยังเรียงอยู่เลยครับ นี่ก็คือลักษณะทรงเตาเผา ก่อนอื่นเราต้อง เข้าใจว่าเตาเผาแม่น้ำน้อยนี่ก็อยู่ติดแม่น้ำน้อย แม่น้ำน้อยเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ เตาเผาแม่น้ำน้อยนี่ก็ เขาค้นเจอขุดเจอ นะครับ เป็นแหล่งที่มีการความรู้ความสามารถของ คนยุคนั้นนะครับ ก็จะ ลักษณะ คล้ายๆกัน นะ มีการ นี่น่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นวางฟืน ตัวนี้น่าจะวาง สิ่งของแล้วก็ตรงนั้นปล่องไฟ การเลี้ยงไฟโอ้แสดงว่า เทคโนโลยีสมัยโบราณนี้ไม่มีแต่ว่าใช้ภูมิปัญญา เยอะเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ในรายละเอียดเตาเผาแม่น้ำน้อย